แอนนี่คู่กรณีเบียร์เดอะวอยซ์เปิดใจครั้งแรกคำตอบทำดูแพงมากค่ะ รายการโหนกระแสวันนี้มีการพูดคุยกันในเรื่องประเด็นร้อนแรงที่สุดค่ะ เรื่องหนึ่งของสังคมณเวลานี้ก็คือเรื่องของเบียร์เดอะวอยซ์ซึ่งพจน์อานนท์และเจ๊มอยร้อยแปดได้ออกมาร่วมพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ พร้อมทางช่วงท้ายในรายการมีการโฟนอินคุยกับแอนนี่สาวคู่กรณีของเบียร์เดอะวอยซ์ด้วย ซึ่งแอนนี่สาวคู่กรณีโฟนอินได้เข้ามาเปิดใจครั้งแรกพร้อมกับบอกว่าคบหากับปลื้มมานาน สี่ ปีได้อยู่กันในคอนโดของปลื้มมาตลอดระยะเวลา สี่ ปีค่ะ สามารถพูดได้ว่าอยู่กินกันแบบสามีภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน ส่วนตัวรู้จักกับวาวาที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวของเบียร์และรู้จักเบียร์ผ่านทางวาวาอีกทีค่ะสำหรับคำพูดที่บอกว่าปลื้มไปปรึกษาเบียร์ว่าเหนื่อยกับแอนนี่ เห็นเขาบอกว่าแค่ เอ ที เอ็ม ยอมรับว่าตกใจจริงๆ ที่มีคำพูดนี้ออกมา เพราะเรานั้นไม่เคยได้ยินจากปลื้มมาก่อน ก็ยอมรับค่ะว่าคอย support เราดีทุกอย่าง เรื่องเงินที่เราหยิบยืมจากเขาเราก็ทำงานหาคืนใช้จนหมด ถ้าเขากล่าวหาว่าเราเกาะเขากิน ถ้าเราเกาะเขาจริงๆนะ เราไม่ต้องทำงานเลยดีกว่าไหม หลังมีเรื่องราวใหญ่โต คุณปลื้มก็ยืนยันค่ะว่าเราไม่เคยพูดว่ามีอะไรกัน ซึ่งปลื้มเองก็เห็นตรงกันค่ะ จำได้ว่าแอนนี่ไม่ได้พูดจริงๆ ส่วนในประโยคที่บอกว่าเห็นแอนนี่เป็น เอ ที เอ็ม นั้น ปลื้มบอกได้เลยค่ะว่า ไม่เคยพูดเลย เรายืนยันว่าเขานั้นไม่น่าจะพูดอะไรแบบนั้น เพราะ สี่ ปีที่ผ่านมานั้นเป็นแฟนที่ดี คอย support เราดี และไม่เคยทำให้รู้สึกไม่ดีค่ะ ส่วนในกรณีที่บอกถึงไม่มีเบียร์ผู้ชายก็ไม่เอาคนนี้อยู่ดี หากถามย้อนกลับไปนั้นเราคงไม่สามารถกลับไปคบหากับเขาได้เหมือนเดิมค่ะ แต่ในอนาคตจะกลับมาเป็นเพื่อนกันใหม่ก็ต้องใช้เวลา ซึ่งทนายแก้วบอกว่ากรณีที่แอนยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเป็นต้นเรื่อง ไม่ได้ปล่อยคลิปอะไรต่างๆนานาก็ถือว่าไม่มีความผิด แต่ถ้าสืบพบว่าเรื่องต้นที่ปล่อยมานั้นมาจากแอนนี่ ถ้าหลักฐานไปถึงฟ้องก็ฟ้องแอนนี่ได้ ส่วนถ้าอันไหนกระทบสิทธิ์ของแอนนี่ก็สามารถฟ้องกลับ แอนนี่ยังทิ้งท้ายอีกว่าถ้าเพื่อนๆในโซเชียลที่มาฟอตนก็จบเรื่องนี้ถ้าหากใครยัง unfollow ก็ทำได้ เพราะตนนั้นไม่อยากได้ยอดโฟลใดๆทั้งสิ้น ถ้าหลังจากนี้เบียร์กับปลื้มจะคบกันก็ยินดีค่ะ